วันนี้นะฮะทาทาดีเซลรวมตัวนะฮะ คัน อันนี้คือซ่อมเสร็จไปแล้วนะครับ จะเหลือคันดีเซลคันแรกนะฮะที่ยังไม่เสร็จซึ่งจะมาวันนี้ มาไม่ทันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูอาการให้นะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ยกเครื่องมาทำใหม่ คันนี้ก็แปลงเครื่องนะครับ วางเครื่องเดิมนะฮะคอมมันเร็ว อันนี้ก็สายพานข้ามร่องนะฮะเสร็จมาแล้วนะครับเนี่ย คันนี้ วิ่งไม่ออกนะครับคันนี้ เร่งไม่ขึ้น คือดีเซลนะฮะอันนี้ยกคลัตช์ อันนี้เรียบร้อยครับ คลัตช์ลื่นคลัตช์ไหมนะครับคันนี้ฝาสูบสายพานข้ามร่องนะฮะ พวกนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ โอเคนะฮะ